ถ้าเธอเหงาเหงาง่วงเมื่อไรก็มา ที่อยากจะกินอะไรถ้านึกไม่ออกก็มา ที่หมูเค็มน้ำพริกเผาหรือปลาแดดเดียวไลฟ์ทำกับข้าวหรือคุยกันเฟี้ยวเฟี้ยวที่นี่ที่เดียวอยากได้อะไรก็มา ที่แพนด้า ทำกินเอง
น้ำมันหมูนะคะ กระเทียมจ้า กระเทียมเนี่ยแล้วแต่ชอบนะ ว่าใครชอบมากชอบน้อย ปกติแพนก็ไม่ได้ใส่มากหรอก แต่ว่ามานั่งดูเออวันนี้หมูปกติอะคือทำหม้อใหญ่มากไง แล้ววันนี้มานั่งดูเออหาหมูก็น้อยอะไรก็น้อยมันไม่ได้มาก แต่ใส่เยอะได้ไม่มีปัญหากระเทียมมันก็กินดีมีประโยชน์นั่นแหละ อย่าไปซีเรียสมัน อืม เดี๋ยวเราจะใส่หมูสามชั้นต่อ จริงๆนี่หมูสามชั้นทอดกระเทียมแบบนี้ใส่ซีอิ๊วก็อร่อยแล้วนะเนี่ย ใส่ซีอิ๊วใส่เกลือก็อร่อยแล้ว ใครจะใส่พริกไทยก็ได้นะ ตามชอบนะคะ ใส่พริกไทยโรยไปตอนนี้เลยก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่สะดวกนะ ถ้ารู้สึกไฟแรงก็ลดไฟค่ะ เดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้นะ ผัดให้หมูมัน หอม จะทอดให้มันแบบออกเกรียมนิดนึงก็ได้ นะคะ ใครจะเอาแบบให้มันหมูมันรู้สึกเกรียมเกรียมเหมือนแบบมีสีเหลืองๆที่เนื้อหมูอ่ะก็ได้ แล้วแต่สะดวก แต่ว่าเวลาผัดอย่างเงี้ยมันจะทำให้หมูมันหอม เวลาหมูกับกระเทียมมันโดนกันแล้วเอาผักลงไปผัดมันจะหอมมาก แพนเคยทำจับฉ่ายแบบไม่ผัดน้ำมันไม่ผัดกระเทียมไม่ผัดหมูนะลุงไก่เขาบอกว่ามันไม่หอมมันไม่อร่อย ไอ้สูตรเนี้ยทำก็เพราะว่าลุงไก่นั่นแหละ เป็นคนรักผัวแก ขอเพิ่มรสชาติให้เนื้อหมูหน่อยนึงนะคะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งตะหลิวค่ะ นี่จริงๆแค่นี้ก็คืออร่อยแล้วนะ แค่นี้คืออร่อยแล้ว เป็นหมูซีอิ๊วได้เลย เนี่ยเวลาก็ทำหมูซีอิ๊วประมาณนี้เขาจะตัดน้ำตาลกับชูรสหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะเร่งไฟแล้วก็ลงผักนะคะ กลิ่นความหอมมันจะได้ขึ้นมาแล้วมันมาโดนกับผัก มันจะหอมมาก น้ำมันน่ะ เมื่อกี้เพนอาจจะดูใส่เยอะนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่แค่นิดเดียวก็ได้นะคะ หรือไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องใส่ เอาจังหวะนี้จะลงผักแล้วนะ ผัดค่ะ ถ้าใครไม่ชอบซีอิ๊วก็ใส่เป็นเกลือ ได้หมด ใส่เกลือใส่ชูรสได้หมดนะคะ แพนทำจับฉ่ายแพนไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะ พี่ๆทุกคน อ่ะ เสียงมันเบาแล้วแพนจะเร่งไฟอีกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวแพนจะใส่ผักที่เหลือลงไปเนาะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ น้ำในผักมันจะออกมานะคะ กลิ่นหมูกลิ่นกระเทียมกลิ่นซีอิ๊วเมื่อกี้มันก็จะอมเข้าไปในเนื้อผักนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราเติมน้ำเปล่าอะค่ะ มันก็จะอบอวนอยู่ในนี้นะคะ แต่อันนี้น่าจะไม่ได้เติมน้ำเปล่า น่าจะโยกผัดอันนี้ไปใส่หม้อกระดูกหมูที่ตุ๋นไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าเวลาเวลาตุ๋นกับกับกระทะมันรู้สึกว่ามันสุกช้ามันไม่ค่อยระอุไง เนี่ยตอนแรกมีมะระกับหัวไชเท้าด้วยนะ แต่ว่า ไม่ค่อยชอบกินก็เลยตัดสินใจให้พี่ เอาออกไปแล้วก็ไว้ให้พี่เจี๊ยบตุ๋น เมนูตุ๋นมะระหัวไชเท้ามื้อหลังนะคะ เพราะเด็กๆเวลากินมันก็ไม่ค่อยชอบกัน มะระอ่ะหัวไชเท้ายังไม่เท่าไหร่นะแต่มะระอ่ะมันก็ไม่ค่อยชอบ ในนี้นะคะมีน้ำมันกระเทียมแล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะแค่นี้สามอย่างส่วนในหม้อของน้ำซุปกระดูกหมูมีน้ำแล้วก็เกลือแล้วก็กระดูกหมูที่เคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมงต้มประมาณครึ่งชั่วโมง นะคะเดี๋ยวผักสลดผักรู้สึกมีกลิ่นหอมเราจะโยกเข้าไปที่หม้อน้ำซุปค่ะ แค่นั้นเอง นะคะ ลองชิมดูแล้วก็ลองปรุงดูนะคะเวลาปรุงพี่ด้าก็ดูว่าจะใส่เกลือเพิ่มไหมหรือซีอิ๊วขาวเพิ่มไหมแค่นั้น ปรุงแล้วเคี่ยวไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะคะค่อยมาชิมรสชาติใหม่เพราะน้ำในรสชาติของน้ำจับฉ่ายมันจะเข้มขึ้นนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็สามารถเพิ่ม รสชาติได้ตามชอบจะเป็นน้ำตาลทรายจะเป็นชูรสจะเป็นรสดีได้หมดแล้วแต่ถนัดเลย ต้มจับฉ่ายทำง่ายมากอร่อยมาก อุ้ยเราลืมไปนี่ค่ะแป๊บหนึ่งนะ เรามีตำลึงอยู่พี่เจี๊ยบบอกให้ใส่ลงไปด้วยนะคะล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ บางสูตรนะเท่าที่แพนเคยได้ยินมาเขาก็ใส่ ซีอิ๊วดำ ใส่น้ำมันหอยใส่ซอสปรุงรสใส่ผงปรุงรสใส่ชูรสใส่รสดีใส่น้ำปลาใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่พริกไทยใส่ทุกอย่างเลยนะบางสูตรอะแต่มันไม่ได้ผิดนะ ทุกอย่างอะไม่มีอะไรผิด มันขึ้นอยู่กับผู้กินค่ะว่าผู้กินเนี่ยชอบหรือไม่ชอบ ถ้าผู้กินผู้ทำ ทำออกมาแล้วอุ้ยรสชาติเข้มข้นหน่อยชอบมากก็ไม่ได้ผิดนะคะก็ถือว่าดีผักก็เหมือนกันจะใส่ผักอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบทานก็ไม่ได้ผิดค่ะ จะใส่ผักที่มันดูแปลกไปจากพวกนี้ มาตรฐานจับฉ่ายก็ไม่ได้แปลกค่ะแพนเคยไปอยู่บ้านคนจีนเนาะสมัยตอนแพนวัยรุ่นอ่ะแพนเคยไปอยู่บ้านคนจีนกับพี่เจี๊ยบไปไปไป ไปเป็นลูกจ้างเขาแล้วคนจีนนะคะเป็นผู้สูงอายุเขาทำจับฉ่ายอะค่ะรสชาติจะแบบจืดๆเนาะเค็มๆจืดๆปลาแรมปลาแรมแล้วเขาก็จะมีเมนูจับฉ่ายมาถ้วยหนึ่งแล้วก็จะมีปลาทอดมีผัดผักมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาปลาทอดเหลือเขาจะแทะเนื้อใช่ไหมแล้วมันจะเหลือก้างปลาใช่ไหม เขาก็จะเอาก้างปลามาใส่ในหม้อจับฉ่าย ผัดผักผัดหมูผัดพริกอะไรเหลือเขาก็จะใส่ในหม้อจับฉ่ายค่ะ แล้วเขาก็มาอุ่นกิน ผักหมดเขาก็เติมผักลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเมนูจับฉ่ายจะต้องมีตลอดมีทุกวัน เป็นเรื่องปกติเลย ตอนนี้กลิ่นผักนะคะหอมนะคะไม่เหม็นเขียวแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะย้ายจากในกระทะนะคะไปลงหม้อกระดูกหมูแล้วนะ โอเค เดี๋ยวยกออกก่อนนะคะ ในซุปกระดูกหมูนี่มีแค่ น้ำกับเกลือสองอย่างนะคะ ใครชอบเต้าหู้สามารถทอดเต้าหู้ใส่ลงไปได้นะคะ ของแพนนี่ลืม แพนก็เลยใส่แค่นี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ชูรสนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าจะใส่ไหมนะคะ รอเคี่ยวไปสักชั่วโมงนึงก่อน ถึงจะรู้ว่าจะใส่ชูรสไหม เพราะว่าท่านรู้สึกว่าน้ำมันเหมือนแบบไม่ค่อยนัวค่ะ จะเติม แต่ชอบเติมที่หลัง ไม่ชอบใส่ไปตั้งแต่แรก ลูกสาวดิฉันเห่าหมาบ้านอื่น กดดูความแน่นของของผักนะคะ ว่าจะใส่น้ำอีกหรือไม่ คิดว่าน่าจะไม่ใส่แล้วพอดีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผักมันจะยุบลงไปอีกนะคะ ระหว่างนี้ค่ะ เราจะเคี่ยวเขาไปสักครึ่งชั่วโมงก่อน ด้วยไฟกลางๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเดือดนะคะ เข้ากันดีจะชิมรสดูนะคะ ปิดฝารอครึ่งชั่วโมงค่ะ เวลาแพนปิดฝาแพนจะไม่ปิดสนิทนะ จะแง้มๆไว้ เพราะว่ากลัวน้ำซุปมันขุ่นไม่สวย ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ เราจะคนแล้วก็ชิมรสนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลดไฟนะ คนดูก่อนแล้วก็ชิมรสชาติว่าความเค็มมันระดับไหนแล้วคะ ลดไฟหน่อย คนยากมาก ผักแน่นมาก กระดูกหมูอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ เนี่ยชอบสีชอบชอบสีชอบสีน้ำตบจับฉ่ายสีเป็นแบบนี้ค่ะ ชอบมาก ไม่ชอบเป็นสีดำๆนะ ชอบเป็นออกเหลืองๆใสๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวแพนไปเอาช้อนก่อน รสชาติอ่อนๆ คิดว่าไม่ปรุงเพิ่มแล้ว เดี๋ยวจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยมาชิมรสชาติใหม่ ตอนนี้เป็นเค็มแบบอ่อนๆ ปลาแรมปลาแรมนะคะ เป็นรสชาติแบบคลีนคลีนแบบเด็กๆนะคะ เดี๋ยวจะย้ายเตานะคะ เอาหม้อนี้ไปไว้เตาตรงนู้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเตานี้มาทำกับข้าวอีกเมนูหนึ่ง ใครชอบน้ำมันเยอะๆฉ่ำๆก็จัดไปนะจ๊ะเพื่อนรัก นี่ใส่น้ำลงไปจะได้ผัดง่ายขึ้นนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายได้หมดนะคะ ใส่รสดีหน่อยนะคะ เพื่อความนัว แป้งนัวผงชูรสอีกนิดหน่อยนะคะ น้ำมันหอยไม่ได้ใส่เด้อ แต่ใครจะใส่ก็แล้วแต่ชอบนะจ๊ะ ผัดให้หมูสุกเด้อ อืม แซ่บ อืม แซ่บ ผักบุ้งแทนถั่วฝักยาวนะคะ น้ำไม่พอก็ใส่น้ำไปอีกนิดนึงได้ ชอบน้ำมันเวลเวลสวยๆก็เพิ่มลงไปได้ นี่เราจะใส่น้ำเพิ่มนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะผัดให้น้ำมันงวดนะคะ ให้ให้น้ำมันเข้าไปผสมกับผักบุ้ง เมื่อกี้รสชาติเราชิมได้แล้ว โอเคแล้วแหละ นี่เราแค่จะผัดให้ไอ้น้ำในเครื่องแกงเนี่ยมันเข้าไปในผักบุ้ง แล้วก็น้ำงวด แค่นี้เองเสร็จ ลวกผักบุ้งแล้วก็คั้นน้ำออกนะคะ ไม่งั้นในหลอดผักบุ้งมันจะมีน้ำเยอะเด้อ หรือใครจะชอบเป็นแกงคลุกคลิกก็ได้แล้วแต่ถนัด สาเหตุที่ไม่ชอบใส่น้ำมันหอย เพราะว่าเครื่องแกงอ่ะมันข้นอยู่แล้ว ยิ่งใส่น้ำมันหอยมันก็จะยิ่งข้นไปใหญ่จ้ะเลยไม่ค่อยชอบ อร่อย วันนี้ไม่มีพริกแดงนะคะ ไม่มีพริกชี้ฟ้า ไม่มีพริกแดงอะไรเลย ก็ไม่ใส่นะคะ แต่ว่าจะใส่ใบมะกรูด เอากลิ่นนิดนึง ไม่ฉีกนะ ไม่อยากฉีก เพราะมันไม่ค่อยกินกัน เราบีอย่างนี้ บี บีอย่างนี้ ให้กลิ่นตรงก้านมันออก แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พริกแกงผักบุ้งร้อยๆจ้ะแม่ ไม่มีพริกแดงก็ไม่ค่อยสวย มาลองแล่ตา น้ำตาลทราย อร่อยเยี่ยม ขอเคี่ยวอีกครึ่งชั่วโมงทานได้เลย ขออนุญาตเพิ่มผงอร่อยไปสักครึ่งช้อนนะคะ ตามสไตล์เราแค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สค่ะ จับฉ่ายร่อยๆมาแล้วจ้า
นี่ก็หนิมไปแล้ว
เหรอ
นู่นก็หนิมแล้ว
ชิมต่อใส่ชูรสและชูขึ้นมาแล้ว อืมชูรักชูรสชูใจจริง
เติมไม่เลย
พี่จริงๆมันชูรักชูรสชูใจจริงพี่เอาอะไรไหมเอาผักไหม
เอาผักกับน้ำนิดเดียว
ป้าชิมเลยป้ามาชิมเลย
น้ำนิดเดียวพอพอละพอละ
ชูรักชูรสชูใจ
เอาหมูสามชั้นเนี่ยอันนี้ ป้ากินได้กินทำนะ
พอใส่แล้วเด้งความชูรสเด้งขึ้นมา
พิมพ์มากินข้าวพี่เรียกพิมพ์ดิ
เดี๋ยวแพนจะชิมบ้างแพนเอาเป็นกระดูกหมูนะชิ้นหนึ่ง แล้วก็หมูสามชั้น ชิ้นหนึ่งชูรักชูรสไหมเออบอกแล้วว่าชูรักชูรส ชูรักชูรสชูใจของแพนก็จะกินได้แค่นี้ นะคะเดี๋ยวตั้งให้เปิดฝาอย่างนี้ไว้ก่อนให้มันละอุนะคะ
ชายมันต้องโพล้งๆแบบนี้อร่อย
ใช่เพลาแพนทำแพนไม่ชอบใส่ซีอิ๊วเลยอ่ะเราไปทำตามกันนะจ๊ะเพื่อนรัก หมูมันยังไม่เปื่อยสมใจแพนเลยจี แพนอยากให้มันเปื่อยกว่านี้ ชั่วโมงกว่า
อืมเปิดฝาพรุ่งนี้ก็เละ
นี่ อืมเปื่อยเปื่อย
ใช่นิ่มแล้วเดี๋ยวปิดฝาไว้อีก
นี่แม็ก เดี๋ยว ขอโทษ พี่ๆใน YouTube ด้วยนะคะที่ไม่ได้ทำคลิปนานมากคือเนื่องจากเรากินได้น้อยเราก็เลยไม่มีคอนเทนต์กับข้าวบวกกับพี่เจี๊ยบก็ยุ่ง พี่เจี๊ยบขอโทษ ลูก YouTube กูตอนนี้ แต่ถ้าอยากดู แพนมาดูได้ในเพจแพนด้าทำกินเองนะคะ ไลฟ์สด ไลฟ์สดทุกวัน
อืมสามชั้นอร่อยมาก
อืม อร่อยมาก เนื้อแดง อืม ป้านั่งกิน แกงกับข้าวเมื่อวานอยู่ นี่ เซ็กซี่อีกแล้ว
ถ่ายหัวนมไม่ได้
<laughs> ผักบุ้งผัดพริกแกงนะฮะแทนถั่วงอกเอ้ยไม่ใช่ดิแทนถั่วฝักยาว เพราะว่าลุงไก่กินถั่วฝักยาวแล้วนางจะมีอาการท้องอืดนะคะถ้วยนู้นก็เป็น เป็นต้มจับฉ่ายแบบคลีนคลีนนิดนึง รู้สึกคลีนไหมต้มจับฉ่ายลองชิมดิมันคลีนไหมมันจืดไปไหมแต่ตรงนู้นสามคนบอกอร่อยหมดเลยนะทั้งสามคนเลยเจี๊ยบป้าแพนสามคน
เขาว่าอะไรนะ
เจี๊ยบบอกผักเละไปนิดนึงสำหรับเจี๊ยบเจี๊ยบบอกชอบกินเป็นผักเป็นก้านๆเหมือนในพีมเลยอะ
นี่เขาชอบตรงเนี้ย
<laughs> ตักไว้ชิ้นเดียวค่ะแล้วก็กระดูกหมูอีกชิ้นหนึ่งตักไว้แค่นั้นไม่อยากให้ลุงกินเยอะพ่อดูน้ำมันเขาก็ใส่น้อยนะผัดนี่เขาก็ใส่น้ำเยอะเนี่ยผัดพริกแกงเนี่ยเขาใส่น้ำนิดเดียวเขาไม่อยากให้พ่อกินน้ำมันเยอะ
จริงเหรอ นี่เขาจะบอกว่าความมันมันอยู่ตรงนี้ ความมันมันอยู่ตรงนี้
แล้วพ่อชอบไหม
ครับ
ก็นั่นแหละเขาเลยตักไว้ให้ชิ้นเดียวไง <laughs> จืดไหม
ไม่จืดอร่อย
โอเค ถ้าลุงบอกโอเคก็ใช้ได้
มันต้องรสนี้แหละ
เออ
ต้มจืดจะให้หมู
นี่ถ้าว่าถ้าว่าพรุ่งนี้ว่างแล้ววิ่งเอาไว้ให้เพื่อนที่หัวหินกินแล้วเนี่ย
ขับรถไปวิ่งไม่ไหว
<laughs> พรุ่งนี้มันไม่ว่างแล้วน่าจะไม่ว่างเลยเนอะ
ไปได้ก็บ่าย
เหรอ
บ่าย
เย็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เย็นนะ พอบ่ายบ่ายโมง
พ่อพ่อทำปลาเสร็จกี่โมง พ่อต้องช่วยมันจนเสร็จเพราะว่าพวกนี้มันแพ็คไม่ทันหรอกมันต้องทำหมู
เขา อืมเขาตื่นตีสามเขาแพ็คเสร็จเรียบร้อยก็ไม่เกินบ่ายโมงบ่ายสอง
เหรอเออโอเค
จริง
แต่ว่าเอาเจ้าเสือฉายไปให้เพื่อนกินเมนูเดียวเหรอ
ถ้าแดดดีนะ
<laughs> น้องบ้าอาบน้ำยังเนี่ยพอ
อาบแล้วแล้วไปกินอาหารเม็ดยังไม่ใช่ปากเลย
เหรอไม่เป็นไรเราค่อยเช็ดเขาทำอะไรเนี่ยเขาได้กินได้เขาได้กินของกินใช่ไหมเนี่ย
อืม อืม เขามายืนอยู่หน้าบ้านตั้งนานนี่เขามากินอาหารเม็ด
เหรอ
น้ำมันใกล้หมดแล้วก็
น้ำมันฉีดอาหารน่ะเหรอ
อืมแล้วก็แชมพูหมด
อ๋อแชมพูแกลลอนนึงอะเหรอ เดี๋ยวค่อยสั่งซื้อแล้วกัน อ่ะไปแล้วขี้เกียจถ่ายแล้วบ๊ายบายพี่ๆก็หน่อย ฝากฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อร่อย
แพนด้าทำกินเอง